สวัสดีครับ วันนี้อยากจะถามว่าใครเคยมีปัญหากับการเก็บสายหูฟังหรือสายชาร์จบ้างไหม เรามักจะเอามาขยุ่มขยุ่มขยุ่มแล้วเก็บไว้ใช่ไหมวันนี้เท็ดดี้มีของดีๆมาแนะนำครับ นั่นก็คืออุปกรณ์ในการเก็บสายชาร์จฮะจากร้าน จากร้านอะไรฮะมินิโซครับราคา สามสิบเก้า บาท เจ้าตัวนี้ใช้งานได้ง่ายมากๆเลยครับ ในนี้เราจะเห็นไว้ว่ามันมีอุปกรณ์อยู่ สอง ตัวนี้ก็คือ เจ้าตัวซองเก็บตัวนี้นะ มันมีหลายสีด้วยนะ ไม่ได้มีแต่สีนี้สีเดียว แล้วก็มีเจ้าตัวนี้แหละครับที่เป็นสาระของมัน เวลาเราซื้อมาแล้วนะ สามสิบเก้า บาทเนี่ยเราก็ใช้อย่างนี้ครับผมนี่ฮะง่ายๆเลยนะ เอาเจ้าตัวนี้ออกมาเจ้าตัวนี้จะเป็นซิลิโคนนิ่มๆฮะสามารถจะงอได้ เพราะฉะนั้นใครที่กังวลว่าเฮ้ยเดี๋ยวสายหูฟังราคาแพงของเราจะเสียหรือเปล่าไม่ต้องกังวลครับผมแล้ววิธีเก็บก็ทำได้ง่ายมากเลย เจ้าตรงนี้นะมันจะสามารถอ้าออกได้แบบนี้ครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราเก็บนะ เราก็แค่เอาเจ้าตรงนี้ครับม้วนเก็บไว้แบบนี้ฮะม้วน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 แบบนี้ฮะนอกเหนือจากการที่จะเก็บสายไฟได้แบบนี้สายหูฟังแบบนี้ได้แล้วนะ มันยังช่วยทำให้เราลดระยะการใช้งานได้ด้วย เช่น เรามีระยะการใช้งานสั้นๆ เพียงแค่ เช่นไปออกกำลังกายนะ หรือว่าทำงานอยู่อยากจะเอาโทรศัพท์มือถือ ใส่กระเป๋าเสื้อไว้ แล้วก็เอาเจ้าตัวนี้เสียบแค่ตรงนี้ หากเราปล่อยสายทิ้งไว้ยาวๆ มันก็จะเกะกะใช่ไหมเวลาเดินไปเดินมา แต่หากเราเอาเจ้าโทรศัพท์มือถือใส่กระเป๋าเสื้อเชิ้ตทำงานไว้ เสียบสายหูฟังไว้แค่นี้ และดึงหูฟังออกมาใช้เพียงแค่ระยะแค่นี้ครับ มันก็จะทำให้ชีวิตเราสะดวกสบายมากขึ้น เวลาเดินไปไหนมาไหนก็ไม่ต้องกังวลว่า เฮ้ยมือมันจะไปคล้องใส่หูฟังได้นะ ใส่สายหูฟังแบบนี้ม้วนนะ แบบนี้นะ แล้วเก็บเข้าไปตรงแค่ตรงนี้เองครับ ง่ายมากๆเลยใช่ไหมเนี่ย พอเราพับเก็บนี่เรียบร้อยนะ มันจะไม่หักไม่งอเลยนะ พอเราดูตรงนี้ครับ เมื่อเราเก็บเข้าไปปั๊บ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 เข้ามาตรงนี้เสร็จปั๊บ แล้วด้วยราคา สามสิบเก้า บาทเนี่ยเขาให้กระเป๋ามาด้วยใบหนึ่งคือกระเป๋าไอ้เจ้าตัวเนี้ยกระเป๋าตัวนี้ปั๊บขึ้นมาฮะ มีหลายสีเลือกตามความชอบใจเลย ตรงนี้เราก็เก็บสายของเราไว้ได้ง่ายๆแค่นี้ฮะ ไปไหนมาไหนก็ใช้ได้ครับ ง่ายมากๆเลยฮะ สามสิบเก้า บาทไปหาซื้อตามร้านมินิโซหรือหาซื้อออนไลน์ที่ไหนก็ได้นะทีนี้ไปเจอมาเลยเอามาแนะนำให้คุณผู้ชมได้ใช้ครับ เพราะผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันสะดวกมากๆเลยครับวันนี้ไม่ได้รับค่าโฆษณาจากไหนนะ แต่เห็นว่ามันดีและราคาถูกครับ ที่สำคัญนะคุณผู้ชมสามารถจะ diy ด้วยตัวเองโดยการใช้อุปกรณ์เศษพลาสติกเหลือใช้ ใช้กระดาษอะไรมาใช้งานก็ได้เช่นกันครับ ผมไม่จำเป็นต้องไปซื้อเสมอไปนะ และสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมและติดตาม zad Channel ครับ สวัสดีครับ